สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาตำบักหุ่งกันนะคะ วันนี้เราใส่ถั่ววอลนัทด้วยนะคะ สุขภาพไปยั่วๆนะจ๊ะ ตำไทยใส่ปลาร้านะคะตำไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจอยากใส่อะไรก็ใส่นะจ๊ะ วันนี้ตำโคราชนั่นเองนะคะ เป็นตำไทยใส่น้ำปลาร้าของหม่ำจ๊กมกนะจ๊ะ ใส่ถั่ววอลนัทกรุบกริบขำๆกันไปนะจ๊ะ มื้อเย็นเบาๆแบบนี้นะจ๊ะ ตำบักหุ่งยั่วๆกันไปนะจ๊ะ รับประทานกับขนมปังอบกรุบกรอบกรุบกรอบกันไปฟินๆเบาๆนะจ๊ะ ใครหิวแวะมานะจ๊ะ วันนี้เราเช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสสาขาบางบัวทอง พื้นที่สีแดงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพื้นที่สีแดงนะจ๊ะ วันนี้ล็อกดาวน์นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะทำกับข้าวรับประทานเองไปฟินฟิน ฟินฟินนะคะ ฟินฟินนะจ๊ะ